อุ้ย เมียเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานงอกๆ นี่ แทนที่สิมาจับมาบายซอยเด้ นั่งเล่นโทรศัพท์ซื่อๆ อยู่ งึดหลาย บ่คือสิมาซอยกันแน่บ่ ปล่อยให้ผู้เดียวเมื่อยอยู่นี่ล่ะ
เจ้าคือกันนั่นล่ะ
ข้อยเป็นหยัง
เดี๋ยวยามเฮ็ดการบ้านน่ะ มีแต่นอนอยู่ซื่อๆ บ่จักเฮ็ดซอยกันแน่
ผู้ใหญ่บ้านโดนๆ เลือกเทื่อจั่งแม่นวุ่นวาย บ่ต้องคิดหยังมากมาย ไผพี่น้องหลายได้เป็นอยู่แล้ว แต่หมู่บ้านฉันนี่ผิดกันเบิดปี เบิดซุมเบิดแซว ไทพี่น้องบ่เลือกกันแล้ว ผู้ใดเงินหลายผู้นั้นได้เป็น เบอร์ 1 200 เบอร์ 2 300 เบอร์ 3 4,000 อันเบอร์ 1 พี่น้องฉัน เบอร์ 2 ก็คือกัน แต่ว่ากาเบอร์ 3 ให้หลายกว่าหมู่ พี่น้องซ่างสู กูบ่ได้ย้าน ผู้ใดให้น้อยบ่กาดอกขี้คร้าน บ่ว่าลูกว่าหลาน เพราะกูกาย้อนเงิน 200 300 คันสูให้กูก็เอาคือเก่าละ พูนไปกาอยู่คูหา สูบ่ฮู้ดอกนะว่ากูกาเบอร์ใด สูให้เงินมา ส่ำเงินหมากูก็เอาไว้ แต่บ่ขอบอกว่ากูกาเบอร์ใด มันอยู่ในใจ แต่ว่าเอาเงินมา เงินไม่มาไม่กานะคะ
ผู้ชายตายเบิดบ้านบ่เสียดายตัวเหล้าเฮีย คันได้ตกหมู่เหล้า คันได้เข้าหมู่เบียร์ ลูกกับผัวอยู่บ้าน ลูกกับผัวอยู่บ้าน สิกินขี้ซ่างแม่มัน ขอเสียงสนับสนุนอีกหน่อย มีบ่หัว
อันนั้นก็ไปฮ้องไปโห่เป็นบ้าเป็นดินนำเขา
บักที่ละวัดนาเลย มึงสิสู้กับแม่มึงสิ
อ้าว
เงือด
เหล้าเข้าปากก็จะมัดอาลากอาไล่ปานนั้น
โอ้ย อาลากอาไล่แต่ว่าเงือดคนเด้อ
จ่าฆ่าจ่าตีครับ
บ่ลำเขาเบิดได้เงิน
ปาดมาคุยคักแค่บัดนี้แม่มานี่
บ่ได้คุย เงินหลายก็จานวัดพุ่น
ปาด โอ้โห
ขายข้าวปลาล้านปีนี้ได้ 200,000
ข้าวปลาล้านซื่อๆ ได้ 200,000 ใส่เบิดไปใหญ่
ใส่บ้านเบิด
ใส่หยัง
ใส่หนี้เขาพุ่นละ
โอ้ จังสี่ก็มาคุยสู่หมู่ฟัง
คิดก็จะปวดหัว คิดก็จะปวดหัว คิดก็จะคิดไม่ออก คิดก็จะปวดหัว คิดก็จะปวดหัว คิดก็จะคิดไม่ออก มึงอย่ามาหลอกขี้กู อย่ามาหลอกขี้กู บ่ได้ขี้กูหรอก มึงบ่ได้ขี้กูดอก เพราะว่าหีกูขากางเกงใน มึงอย่ามาหลอกที่กู อย่ามาหลอกที่กู เห็นในหีกูยาม เย้ เย้ เย้
มึงบ่ได้ซี้กูดอก มึงบ่ได้ซี้กูดอก เพราะว่าข่อยกูขาแพมเพิร์ส
เอ้า
ไปพาหำมาใหม่
เดี๋ยว เว้าอยู่เดี๋ยวนี้หำใส่แพมเพิร์สติ
ครับ
ใส่ลงหำติ
บ่ เป็นฝีอยู่หำนี่ใหญ่
ว่าแม่นไปลำนำกันตั้งหลายปีดีนัก เต้นหลายใส่ลงหำ แต่ข่อยลำซ่าเจ้าอยู่ เจ้าว่าจักปีจักชาติ พอกะเต้นคือกัน คือบ่เห็นใส่ลงหีจัก
โอ้ย ข่อยเกิดอะไรครับ มันบ่มีดอกใส่ลงหีนั่นน่ะ
นี่ อุ้ย ว่าเป็นหยังดอกมัน เจ้าเอาเบียร์หยังให้กินดอก แม่บินก็ได้ โอ้ เจ้าผสมหยังบ่แม่
บ่สั่งกะลีโอเด้อนี่
คือคันเด้อแม่
เจ้าเป็นมูลมารต้น เจ้าแพ้ต้นใหญ่
ผิดมูลมาร
เออ
ช้างเสียลีโอก็บ่กิน
ประกาศ
เนื่องด้วยคุณภาพอากาศของเชียงใหม่ในขณะนี้ไม่เหมาะสมกับการหายใจ จึงขอให้ประชาชนงดการหายใจไปก่อน จนกว่าคุณภาพอากาศจะดีขึ้น ซึ่งคาดว่าอาจใช้เวลาอีกราว 2-3 สัปดาห์
สีเติ้นๆ กันนะ เอ้า ลงให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาฟังม่วนๆ กันนะอ้าย พอข่าวแล้วสัญจรลัดดวงไปตามดวงหาหลวงใหญ่หายผู้สนลัด เต็มพ้นจากจินดาใสไปตามดวงมองหาละผู้เคยสมสน จึงสัญจรไกลว่าสถานทองที่อยู่ยังบ่เห็นหน้าสู่
กันสองเสียงเด้อพี่ เสียงละละฟันละดี เออ นุ่งผ้าสโลงไหมน่ะ นุ่งหยังบ่ข้างในน่ะ เออ ซุ่มอยู่เทิงนี่มันอยู่สูงเด้อ เออ ตาดีแท้เด้อซุ่มนี่ ผู้เพียงละละฟันละดี ผู้เพียงละละฟันละดี น้องนี้สนใจในสาร ผ่านก็ไม่ผ่าน ก็ไม่ผ่าน ทำสารส่งแฟน เอาแฟน แฟน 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 เอาแฟน แฟน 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 ทั่วแดนแหลมทองของไทย ทั่วแดนแหลมทองของไทย ใจ เอาใจ เอาใจของฉันรอคอย เดินลอยอยู่ทุกนาที จะมีใครได้สงสาร
มักบ่าวบองอีสานใต้ น้องนี่มักบ่าวบองอีสานใต้ มักบ่าวบองอีสานใต้ น้องนี่มักบ่าวบองอีสานใต้ น้องฮักฮักจะบ่ใจ น้องฮักฮักจะบ่ใจ สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เป็นแฟน ตัวน้องเด้คนฮักแท้ ผู้บ่าวพ่อแม่บอกคนใจแดง ตัวน้องเด้คนฮักแท้ ผู้บ่าวพ่อแม่บอกคนใจแดง อยากได้ อ้นี่มาควงแขน อยากได้อ้ายนี่มาเป็นแฟน กะบ่าวชายแดนและกัมพูชา